أنا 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 صاحي نايم وانت على بالي، ما في أي أحد ثاني غيرك انت في خيالي. صاحي نايم.
สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์เซลล์ฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport สีเงินคันนี้นะครับ คันนี้จะเป็นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท มีสีสีให้เลือกนะครับ ขาว ดำ บรอนซ์เงินและแดงนะครับ ทุกสีราคาเดียวกันหมด คันนี้ผมจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทออกรถได้เลย ได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งคันนี้ผมเตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้า ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าชุดแต่ง เก้าพันเก้าร้อย บาท หรือโปรโมชั่นนี้มีแถมอะไรบ้าง เชิญครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีการเปลี่ยนตัวอักษร Ford ให้นะครับ เป็นสี two-tone นะครับ คุณลูกค้าสามารถเลือกสีเองได้เลยนะครับ อาจจะเป็นเหมือนในภาพครับ ก็คือสีดำตัดขอบแดง หรือจะเป็นสีอื่นๆก็ได้นะครับ มีการติดตั้งตัวครอบไฟหน้านะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตนะครับ มีตัวอักษร Ranger ตรงรุ่นนะครับ ด้านบนมีติดตั้งสกู๊ปทรงสูงนะครับ สี two-tone ให้กับคุณลูกค้านะครับ โอเค ขยับมาคันนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้ก็เพิ่มเติมไฟตัดหมอกให้กับคุณลูกค้านะครับ เผื่อช่วงหน้าหนาวแบบนี้ หรือว่าช่วงฝนตก ฝนเยอะ หมอกเยอะ ก็มีไฟตัดหมอกคอยช่วยได้เหมือนกันนะครับ มีการติดตั้งโป่งล้อหรือซุ้มล้อขนาด หก นิ้วพร้อมหมุดนะครับ เปลี่ยนแม็กให้กับคุณลูกค้านะครับ จากเปลี่ยน สิบหก นิ้วยางใหญ่นะครับ ตัวแม็กก็สามารถเลือกลายได้นะครับ ตัวนี้ให้เป็นยางมอนสเตอร์นะครับ ขยับมาด้านข้างนะครับ ก็จะมีการติดตั้งตัวสติกเกอร์ตกแต่งด้านข้าง ตรงนี้สามารถเลือกลายได้เหมือนกันนะครับ มีติดตั้งกันสาดประตูนะครับ ราวหลังคานะครับ ชุดมือเปิดกันรอยนะครับ ตรงรุ่นเช่นเดียวกันมีตัวอักษร Ranger นะครับ ด้านท้ายมีการติดตั้งตัวครอบไฟท้ายนะครับ กันชนท้ายมีมาจากโรงงานเลย
صاحي نايم وانت على بالي، ما في اي أحد ثاني غيرك انت في خيالي. صاحي نايم وانت على بالي، ما في اي أحد ثاني غير.
เป็นยังไงบ้างครับกับชุดแต่งหรือโปรโมชั่นแบบนี้สนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ประสิทธิ์ฟอร์ดสุดคุ้ม ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ พี อาร์ เอ เอส ไอ ที ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง ช่องทาง YouTube ก็ฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ สนใจแคมเปญนี้แจ้งได้เลยนะครับ แคมเปญจำนวนจำกัด วันนี้ขอบพระคุณครับ
خيالي خيالي خيالي، صاحي نايم وانت على بالي، ما في اي أحد ثاني غيرك انت في خيالي.